เบลเบลเสียงได้ปะ
ส่วนผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับงั้นตอนนี้
เบลเบลถ่าย
น้องๆศิลปินดาราบนเวทีก่อนเลยครับผม
แป๊บหนึ่งนะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวทีมงานนะครับช่วยดูนะครับตามน้องๆที่ประกาศ นะครับทั้งหมดทุกท่านด้วยนะครับ
ขอไฟขอเบลเบลถ่ายด้วย
ที่มีรายชื่ออยู่นะครับทีมงานนะครับ
เริ่มเริ่มหน่อยเลย
ทีมนะครับแล้วมีดาราที่มาร่วมงานบ่อยหนึ่งท่านนะฮะ
มองไปโดนเลยมาเต้ย เต้ยเต้ยเต้ย
กล้องนี้เต้ยเต้ยกล้องนี้
พื้นเลยใกล้ๆเลยครับ
หนึ่งสอง
เริ่มเริ่มหน่อยเริ่มเริ่มหน่อยเอออีกรอบหน่อย
ดี อันนั้นตั้งอีกทีหนึ่งหนึ่งสอง
ตอนนี้น้องเต้ยไปสัมภาษณ์อยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วมานะตอนนี้
อีกทีหนึ่ง โอเค
น้องๆที่ก่อนนะครับเดี๋ยวมี มีใครนะเพิ่มเติมขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ อาจจะมีสัมภาษณ์ในบางช่วงนะครับเดี๋ยวเราจะตามลำดับนะทุกท่านด้วยเดี๋ยวน้องปั้นจันนะครับ
เสียบได้ไหมพี่แจ๊คโอเค
เชิญเลยครับน้องปั้นจันนะครับ
มาเข้ามา
ทีมงานนะครับ
ตอนนู้นดูไม่ balance
ดูแล ดูแลน้องๆที่มาร่วมคนเยอะมากนะฮะนี่ประกาศรายชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวอยู่หน้าเวทีเลยครับ
จัดไปเลยเนาะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้น่ารักขอบคุณมากผมเราอย่างนี้ไปก่อน
เต้ยอันนี้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไร
มา
อะไรนะครับ
นะครับ
ร่วมงานมาร่วม
เตอร์หรือว่ามา
กิจกรรมยัง
ยินดี
ร่วมงาน
ทั้งหมดมีไปเรื่อยๆ
มาร่วมงาน
มาร่วมงานครับ
นะฮะ
อ่า
ผมขออนุญาตแนะนำนะครับเรามีผลิตภัณฑ์แพนคอสเมติกนะ
เอางานก่อนเนาะ
ได้เหมือนพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหม
ครับสุดยอดเลยตอนนี้เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าเรามีส่วนลดให้
อ่ะมาร่วมงาน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ไปกัน
รวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะครับสามารถสั่งจองได้ตอนนี้เพราะว่ายังเปิดวันนี้ยังไม่ได้ขายเลย
ครับก็ ทุกอย่างมันก็ มีเซอร์ไพรส์ได้
นะครับยังไม่ลองขายเลยกำลังกระจายสินค้าอยู่ถ้าใครสั่งจองนะส่งฟรีถึงบ้านเลย
เราอุตส่าห์เต้นซะเต็มที่แต่เขาเดินมานิดเดียวแย่งซีนไปหมดเลย
อันนี้อันนี้รู้ตัวมาก่อนหรือเปล่า
เราเต้นแทบเหงื่อแตก
ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆนะฮะลองดูนะครับลองใช้กันดูพิสูจน์แล้วหลากหลายท่านนะครับ
ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบ แต่ก็มีตังหงิดตังหงิดมาแล้วครับ
สาม stage อันนี้ stage ที่สามของสิวนะฮะพีคสุดๆสามารถช่วยคุณได้ครับ
ตังหงิดมาแล้วเพราะว่าเห็นหมีมาเอ๊ะแล้วก็มีคนแบบ แฟนคลับร้องเชียร์แบบแปลกๆเหมือนเขาเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เชิญเลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีครับกับบริษัทแพนลักซ์เทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชนด้วยนะครับ
แล้วในสคริปต์ก็มีให้พูดถึงเชียร์บ่อยมาก
เข้าสู่ยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยแบรนด์ไทยของเราเลยครับประกาศให้กับทั่วโลกได้รู้ถึงความสามารถและคุณภาพนะของแบรนด์เรานะแพนคอสเมติกครับ
ใช่เป็นสคริปต์เป็นสคริปต์ ก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณครับที่เขาเคลียร์เวลามาในงานดีๆอย่างนี้ให้ครับ ก็ก็ดีครับก็รู้สึกดีแฟนคลับก็มีความสุขครับ
ใจเต้นแรงไหมคะตอน
ตอนเต้นตอนเต้นน่าจะแรงกว่าครับหอบเลยน่าเครียดด้วย <laughs> กลัวจำท่าไม่ได้
แต่ก็หมั่นขยันแบบเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆเนาะ
ครับ อ๋อครับก็อะไรที่แฟนๆมีความสุขผมก็ยินดีครับ
โอ้
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ทางน้องเต้ยแล้วก็
ครับ ก็ ก็กลายเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับก็
น้องปั้นจันเนี่ยนะครับกำลังติดสัมภาษณ์อยู่นะสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์แป๊บเดียวเลยครับเดี๋ยวรวมบนเวทีทีเดียวนะ
เป็นกำลังใจดีกว่าเขาก็คอยเป็นกำลังใจให้เราในการสร้างผลงานต่อๆไป ไม่ว่าเรื่องเรื่องต่อไปก็อยากให้บรรดาเหล่าลูกหมีนะครับเปิดใจรับ
นะครับผมตอนนี้นะครับฝากพี่สื่อมวลชนผมขออนุญาตนิดเดียวครับ
น้ำตาลด้วยเพราะว่าเรื่องต่อไปคู่กับน้ำตาลครับ
เหมือนเหมือนกระแสเหมือนกระแสคู่จิ้นตอนเนี้ยมาแรงแซงแบบคู่ก่อนๆหน้าของช่องมาเลยนะ
รบกวนนะครับขอสักประมาณสามนาทีนะครับพี่สื่อมวลชนแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตมาเคลียร์บนเวทีก่อนกับน้องๆนะครับแล้วก็ให้ของที่ระลึกกับน้องๆนะครับตามกำหนดการก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปสัมภาษณ์เต็มๆนะครับขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากนะครับผมขอสักสามนาทีแล้วกันนะจ๊ะ
อ๋อก็ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับดีกว่าครับที่เขาแบบ ยังเหนียวแน่นขนาดนี้ก็รอลุ้นแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเราอาจจะมีผลงานคู่กันหรือเปล่าครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณน้องเชียร์มากๆด้วยครับวันนี้น่ารักมากๆ ครับ
มีละครด้วยกัน
ทำงานแล้วก็ข่าวแวะมานะฮะติดตามผลงานด้วยนะครับมีแน่นอน
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละครับเดี๋ยวต้องไปถามต่อหลังไมค์แล้วครับ
กระแสคึกคักแบบนี้รวมถึง
ว่าจริงหรือเปล่า
คนยกเราเป็นคู่จิ้นห้างแตกคู่ใหม่ของวงการเรารู้สึกยังไงบ้างเต้ย
น้องๆรุ่นใหม่ที่อยู่บนเวทีกับเราด้วยนะครับ ความสามารถไม่แพ้กันเลยครับผลงานกำลังมาฮะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนเพราะว่าการที่เขาสละเวลามาหาเราเนี่ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆไงก็อยากขอบคุณแฟนคลับแล้วก็อยากให้เขารักกันไปนานๆอย่างนี้ครับ
อย่าลืมแคมเปญของเราด้วยนะครับช็อกสิวได้ภายในสามวันเนี่ยนะฮะแน่นอนเลยกับ Pan Acne Formula ทรี Lotion ถ้าใครสนใจตอนนี้เนี่ยนะครับ
มันจะมีไหม
สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจดีกว่าครับทุกอย่างมันเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้เราก็
ติดต่อด้านหน้าเลยครับเรามีทีมโค้ชดูแลอยู่นะครับและเป็นตัวแทนจำหน่ายเราติดตามได้เลยครับ
ทำทุกอย่างเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นนักแสดงที่
รวมถึงใครที่เดินมาในวันนี้นะครับสนใจครับตรวจสภาพผิวกันก่อนได้นะครับปรึกษาปัญหาผิวกันก่อนได้
อยู่ด้วยกันแล้วก็โอเคเข้าขากันครับ ในผลงานเรื่องต่อๆไปอะไรที่เราทำแล้วมันมีความสุขแฟนคลับก็มีความสุขเราก็อยากจะทำ
เรามาแล้วนะครับมาดูแลสุขภาพผิวไปพร้อมๆกันนะฮะวันนี้เราดูแลหัวใจให้
เชียร์แรงขนาดนี้เอง
ก็มีเขินมากครับ
ทุกคนแล้วนะครับ
อ่าเวลาเราทำอะไรแบบว่าเป็น service หรือว่าเป็นแบบเป็น
สุขภาพผิวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะขอเรียนเชิญเลยนะครับโปรโมชั่น
ความเรียว
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่กันเต็มที่นะครับใครที่ใช้แล้วปุ๊บอยู่ที่บ้านเกิดรู้สึกว่าโอ๊ยดีจังเลยทำยังไงดี
ก็ตามจริงแล้วอ่ะเราทำอย่างนี้มาตั้งแต่ ก่อนละครออนด้วยซ้ำนะแล้วคนก็เพิ่งมาจับตามองแล้วก็
อยู่บ้านคุณก็สามารถสั่งผลิตภัณฑ์เราได้นะครับเข้าไปเลยที่ดับเบิลยูดับเบิลยู
ดูคลิปย้อนหลังต่างๆ
ดับเบิลยูดอท แพนเดลิเวอรี่ดอทคอม
ก็เป็นความฟินของเขาครับ
ดับ เบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท แพนเดลิเวอรี่ ดอท คอม นะครับสั่งสินค้าสั่งผลิตภัณฑ์เราได้หมดทุกชนิดครับ
ผมมองว่าก็เป็นกำลังใจแหละครับพอเป็นกำลังใจมันก็อาจจะมีกระแทกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากๆนะวันนี้โอ้แฟนๆมากันเยอะเลยฮะ เดี๋ยวติดตามผลงานของน้องคนก่อนน้องไมค์ครับผลงานเพิ่มเติมมีอะไรบ้างจ๊ะ
แต่เราก็ มองเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเอาให้มันแบบเป็นแรงผลักดันในการทำผลงานเรื่องต่อไปครับ
คือไม่ใช่แค่จิ้นนอกจอแต่คือแบบแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาขึ้นก็จิ้นกันไปแบบไกลมาก
แคปชั่นผมก็ขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนมี คู่จิ้นนะแล้วก็คนก็เริ่มมาจับตาแล้วก็มาเกี่ยวโยงกัน
ผลงานยาวๆเป็นซีรีส์เลยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับน้องไมค์ครับมาจากมีผล
อ่ะเต้ย
ก็ไม่บ่อยนะแค่
งานเพิ่มเติมยังไงบ้างจ๊ะ
แค่ไม่กี่ครั้งเอง แค่ไม่กี่ครั้งเองจะจะคุยกันเฉพาะเวลาที่แบบ เอ่อเวลาที่แบบมีงานจริงๆอย่างก็กำลังจะมี meeting กัน
ปลายปีน่าจะได้ชมกัน
meeting ของซ่อนรักกามเทพกับเรื่องพี่โตโน่กับนิชาครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับอันนี้
เราก็คุยกันว่าเราจะ
ไล่ไล่น้องใหม่ตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่หมดแล้วนะ
ทำกิจกรรมอะไรให้แฟนคลับดี
แต่
อืม
ให้แฟนคลับมีความสุขจะร้องเพลงอะไรดีอะไรอย่างนี้ครับ
น้องใหม่ก็จะมีแบบผลัดรุ่นไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับต่อมาน้องเกรซครับผลงานเป็นไงบ้าง
แต่แฟนคลับเขาคงอยากให้เป็นแฟนกันเลยมั้งรู้สึก
อะไรนะครับ
เป็นแฟนกันเลยหรือเปล่าเออ
เป็นเรื่องของอนาคตครับนะผมก็ไม่อยากตอบแบบนี้หรอกแต่มันก็จริงจริง
มันมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมล่ะเออ
ๆเอ่อจริงๆแล้วผมชอบคนมีอายุเยอะกว่าอยู่แล้วครับจริงๆนะอันนี้คนทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะเพราะว่าผมก็ตอบอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ก็
อืม เออ
ความลับอยู่
ไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าในอนาคตเราอาจจะเจอคนที่ใช่จริงๆอายุน้อยกว่าเราก็ได้หรือว่าอาจจะอายุเท่ากันหรือว่าอาจจะอายุมากกว่า
ติดตามผลงานน้องเกรซด้วยนะครับตามสวยมาก
ความสนิทของเรามันมีมากขึ้นไหมเต้ย
ความสนิทแล้วครับ
โอ้นี่ปลาโลมากระโดดลอดได้เลยครับผม
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็แทบจะแบบ
แซวเล่นงานของเราเป็นไงบ้างครับผลงานครับตอนนี้ฝากติดตามเลยครับแฟนๆครับ
เท่าเดิมนะ ไม่มากขึ้นไม่น้อยลงเพราะว่า เราเองก็ต่างแยกย้ายกันทำงานทำผลงานของเรา
ก็ มีแขกรับเชิญนิดนึงกับน้องไมค์ครับพ่อบ้านใจกล้า
อย่าง ถ้ามีแบบก็มาคุยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอรู้ว่าต้องการอะไรอะไรยังไงครับ
มีด้วยกัน นิดนึงแล้วก็ตอนนี้เป็นเจ ตอนเก้าสิบเจ็ดจุดห้าครับหกโมงเช้าถึง
ได้คำว่าแฟน
เราไม่ได้คุยกันทุกวันครับ
สิบโมงก็เปิดฟังกันได้ครับ
เราเรา
ตามกันได้เลยนะครับทั้ง
เราแค่ถามบางบางวันที่แบบเราเราต้องคุยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
วิทยุนะครับแล้วก็ผลงานละครเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ
มีงาน
จักรจีโอเคแม่นแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับมาน้องต๊อดครับมาละแฟนๆมาเยอะ
อันนี้ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับแต่ผมอยากแต่ผมเชื่อว่าเหล่าบรรดาลูกหมีทุกคนเขาก็เปิดใจรับครับ
เป็นไงบ้างครับในวันนี้อบอุ่น ผลงานครับตอนนี้ฝากติดตามได้ยังไงบ้าง
เปิดใจรับทุกคนเพราะว่าเท่าที่ผมถามเขาก็ทุกคนก็เปิดใจรับพร้อมที่จะ
ตอนนี้บอก ต้องติดตามจากพี่หน่อง
สนับสนุน support ผมเชื่อว่าลูกหมีทุกคนก็มีความสุขเหมือนกันครับถ้าเห็นตัวผมเองมีความสุข
เป็นเป็นโปรเจกต์ที่กำลังคุยกันอยู่และเป็นโปรเจกต์ที่น่าจะทีเด็ดแน่นอน ใช่ครับผมยังเป็นความลับนะฮะแล้วก็แล้วก็ฝากติดตามกันก่อนนะครับ
ใช่บางทีก็มีถามนะครับถามเฮดแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากตาแล้วเสียงก็เริ่มง่วงแล้วเหมือนกันนะน้องๆครับอันนี้เชื่อเลยน้องๆกระซิบมาตรงนู้นพักผ่อนเยอะๆครับนี่คือเรื่องใหม่ของเรานะครับติดตามด้วยผลงานละครมาแน่ๆนะครับ
ว่าเขาจะโอเคว่าเขาแบบ เขาจะเปิดรับไหมแต่จริงๆแล้ว เราก็มีถามไปเปยในสามแซบแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าเล่นคู่กับคนอื่นแล้วจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเต้ย
ทุกคน
อ่ะ
ดีเลยนะฮะติดตามผลงานกันเต็มๆเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ขำมาก
อันนี้ผมขออนุญาตนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับผมขอแป๊บเดียวได้ไหมจ๊ะขอสักประมาณ
คือผมวิดีโอคอลแค่ครั้งเดียวครับคือครั้งที่
สองนาทีบนเวทีก็ได้ครับผมนะฮะแป๊บเดียวเลยครับ
อ่าผมขอผมวิดีโอคอลแค่ครั้งเดียวคือตอนที่เอาของมาให้ล่าสุดเพราะว่า
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะแจกของที่ระลึกน้องๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็สามารถสัมภาษณ์กันยาวๆได้เลยนะครับรบกวนพี่ๆด้วยนะครับ
เพราะว่าผมไปถึงแล้วหมามันเห่าผม ผมก็เลยต้องให้เจ้าของเคลียร์
บอกหน่อยว่าแป๊บ
คือสุนัขสุสุนัขบ้านพี่เชียร์เขาเห่าเห่าแบบเห่าแบบจะไล่กัดอ่ะผมเลยต้องกดออดให้แล้วก็
น้องปั้นจันนะครับให้จันนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับ
call ไปหาพี่เชียร์เพราะว่าผมไม่มีเบอร์โทรพี่เชียร์เลยต้องแบบต้อง call หาแล้วก็ให้พี่เชียร์บอกคุณแม่มาเปิดให้แล้วก็กดออดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้น้องปั้นจันนะครับผมน้องปั้นจันมาเลยครับเชิญครับผมมามา
อ่ะเต้ยท่ามกลางกระแสการโหวตก็จะมีกระแสลบออกมาว่าเหมือนแบบคู่
จาก
มา
เราหยอดกันไปหยอดกันมา
ตั้งใจกันหน่อย
ไปแล้วนะครับน้องปั้นจันไปพักผ่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเชิญบนเวทีเลยนะครับ
มันดูแบบ ความพยายามจิ้นมากกว่าความเลียวที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรา
ขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากนะครับ
อืมอันนี้อันนี้จริงๆแล้วเราก็ทำตั้งแต่อย่างที่บอกไปเราก็ทำตั้งแต่ละครออกแล้วเราไม่ได้แต่งเติมแต่งอะไรนะแต่งเสริมเติมสีเออเติมแต่งอะไร
เริ่มแต่
น้องปั้นจันขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอแฟนๆเราแป๊บนึงนะทีเดียวเลยตุ๊บเดียวเลยสวยงามเลยครับ
อย่างเงี้ยเราเราเราไม่ได้แต่งเรา เราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ก่อนที่ละครจะออกแล้วก็ถ้าไม่เชื่อเราก็ไปดูได้ในเอ่อย้อนหลังก็ได้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลเวลาจะทำอะไรออกไปมันก็มีบันทึกตลอด
คุณพร้อมกลับบ้านมากเลยนะครับเนี่ย
อ่ะ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า
ดูจากการแต่งตัวคุณเปลี่ยนชุดทันที
เวลารับงานคู่เนี่ยตอนเนี้ยค่าตัวสูงมาก
ครึ่งล้านถ้าออกงานคู่กันค่าตัวสอง
เออ
นึก
คนครึ่ง
โอ้
ว่าจะ
ล้านอ่ะจริงไหม
no no เป็นไปไม่ได้
เออ
<laughs> เป็นไปไม่ได้ครับ
โดนทีมงานตามตัวมา
มันอาจจะเป็นแค่ข่าวเลยก็ได้ครับ
ทำโทษ
แต่แต่มันมีการ up เพิ่มไหมหรือว่า
ให้เด็กต้องเลย
ค่าตัวเรา
จากเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อัพเพิ่มไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นครับ
น่ารักมากครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกับแฟนๆของเราหน่อยที่เขาเดินเก่งของเราเข้ามานะฮะ
ถ้าถึงขนาดนั้นผมก็ไม่มีงานแล้วครับไม่มี
เออ
อ่าตอนนี้เป็น
ใครจ้างผมแล้ว
อะอย่างออกงาน
ครับ
นะครับประกาศผลแล้วนะครับ
คู่อะค่ะมันจะ rate มากกว่างานเดี่ยวอยู่แล้ว
เหลือหนึ่งคนนะครับรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
อันนี้ผมไม่รู้นะต้องถามผู้จัดการอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเรื่องเรทครับ
อืม
ซึ่งโดยปกติ
สนุกสนานเลยน้องปั้นจันครับผลงานอะไรเพิ่มเติมบ้างเมื่อกี้สัมภาษณ์น้องๆไปหมดแล้ว
ไม่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ
เออ
ไม่รู้จริงๆเรื่องเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ทราบจริงๆก็ปกตินะครับคือถ้าเยอะไปเดี๋ยวไม่มีใครจ้าง
คือหมายถึงว่า ฝากติดตาม
เออ
เดี๋ยวนี้นักแสดงเยอะแยะไป
สุดยอดเลยฮะสี่เรื่องเลยวันหลังน้องปั้นจันเนี่ย
เราถ้าเขาจ้างเราเราก็ทำเต็มที่
ฮะ
ครับ
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับวันหลังแนะนำน้องปั้นจันของเรามาที่พูด
อ่ะขอ insert แป๊บนึง
เยอะมากจริงครับ ขอบคุณของก็มีแค่เรื่องอะไรกันสักเรื่องนึงนะยินดีครับผม
เราจะปล่อย
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยทุกคนนะแล้วก็น้องๆมากๆเลย
เอาคนอื่นมาเลยค่ะ
จ้า
เอาคนอื่นเลยค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่าขอบคุณมากๆเลยจ้ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากนะครับผมขอเวลาแป๊บเดียวบนเวทีนะจ๊ะเดี๋ยวคืนให้เลยครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ๆขอบคุณทุกคนครับ บนเวทีนี้ใช้เวลาประมาณแป๊บเดียวเลยครับ เอาละครับมาครบแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องๆที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ผู้โชคดีนะครับตามบ้านเลยนะครับรับของที่ระลึกนะครับจากศิลปินที่คุณชื่นชอบ ครับตอนนี้ขอเรียนเชิญพี่หน่องแล้วก็พี่ไก่นะครับขึ้นถ่ายรูปกับเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผมถ่ายรูปช้าปุ๊บนะครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกเลยนะครับ
แล้วผมเอาสองนิ้วไปอย่างเงี้ยนะ เอาสองนิ้วผ่านไปอย่างเงี้ย
วิธีการจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการ ถ่ายรูปรวมตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราจะรับกันทีละบ้านเลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกันทีละบ้านเลยชัดๆเน้นๆตรงนี้กันเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ สอนอะไรกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ